วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับที่ทางทางแอปพลิเคชันนะครับ ThaiConsular พามาพามาร่วมงานแล้วก็มาสัมภาษณ์แล้วก็ให้มาแชร์ประสบการณ์ของการท่องเที่ยวนะครับก็อย่างที่บอกว่าจริงๆคนไทยก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันเยอะมากแต่ก่อนหน้านี้เราก็มีไม่ไม่ได้มีช่องทางที่มันสะดวกสบายแบบนี้นะครับก็รู้สึกว่ามันจะเป็นช่องทางที่ทำให้คนไทยที่ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยอุ่นใจมากขึ้นรวมทั้งคนที่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็อุ่นใจด้วยในการที่จะเข้าไปหาข้อมูลทั้งเรื่องเอกสารเรื่องการติดต่อที่มันอาจจะยากลำบากเมื่อก่อนนะครับในเวลานี้มันก็จะง่ายมากขึ้นแล้วมันก็รวมครบจบในแอปเดียวครับอันนี้ต้องใช้แน่ๆเลยคืออย่างอย่างของเบลเองเนี่ยได้ลองเข้าไปเล่นครับมันจะมีตัว chatbot นะครับถ้าทุกคนเข้าไปหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ย chatbot เนี่ยมันจะดูแบบแข็งๆตอบเป็น bot หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วลองเข้าไปแล้วครับคือมันจะสามารถตอบคำถามทุกอย่างของเราได้หมดซึ่งตรงนี้เบลคิดว่าส่วนตัวเบลอะได้ใช้จริงๆแล้วก็อย่างเช่นเวลาที่จะไปทำพาสปอร์ตนะครับตอนนี้คือ บางทีเราไม่รู้ว่าการทำพาสปอร์ตมันสามารถจองคิวก่อนได้ซึ่งในแอปเนี้ยก็จะส่งลิงก์ที่เป็นลิงก์ที่เราสามารถเข้าไปคลิกแล้วก็จองคิวก่อนได้เลยพอไปถึงหน้างานเราก็สามารถเดินเข้าไปได้เลยครับก็ลดปัญลดปัญหาเรื่องของการแบบเสียเวลาไปต่อคิวแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะ plan เรื่องของเวลาในการที่เราทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วจะไปทำงานอย่างอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยครับอีกอย่างหนึ่งเบลมีประสบการณ์ในเรื่องของการป่วยที่ต่างประเทศนะครับก็พอในแอปพลิเคชันเนี่ยมี เอส โอ เอส รวมถึงเรื่อง internet call อะไรแบบนี้ครับบางทีการที่เราอยู่ต่างประเทศแล้วบางทีโรงพยาบาลเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนหรือว่าเราไม่รู้เลยว่าสถานทูตต้องไปยังไงเราเกิดเหตุอะไรเราก็สามารถที่จะใช้ internet call ได้ที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับแล้วก็ถ้าฉุกเฉินมากๆเลยก็ เอส โอ เอส call ก็ได้ด้วยครับอันนี้เบลคิดว่าได้ใช้จริงๆส่วนเรื่องเอกสารต่างๆที่เข้าไปในแอปเนี่ยหน้า interface ครับมันจะแบบเป็น mobile friendly มากซ้ายขวากดตรงไหนเนี่ยมันจะไปได้หมดเลยแล้วก็บางทีเราไปหน้างานเนาะเอกสารก็ยังจำเป็นสำหรับประเทศไทยคนไทยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกเลยว่าคุณต้องเตรียมอะไรไปบ้างเพื่อไม่ให้ตกหล่นครับอันนี้เบลคิดว่าได้ใช้จริงๆเบลคิดว่าอันแรกเลยที่ต้องคำนึงถึงก่อนเลยให้คิดถึง worst case scenario ไว้ก่อนเลยถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆเกิดบัตเกิดอุบัติเหตุคุณจะทำยังไงหรือว่าไม่สบายป่วยคุณจะทำยังไงนอกจากการพกยาไปส่วนตัวแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องหาข้อมูลจริงๆคือแอปพลิเคชันน่ะก็มีเพื่อช่วยเราแต่ตัวเราเองก็ต้องหาข้อมูลด้วยบางทีเราจะคิดถึงความสนุกสนาน happy ในการท่องเที่ยวอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะครับให้คิดถึงมุมว่าเออถ้ามันเกิด accident case แบบเนี้ยเราจะทำยังไงเราก็คิดว่ามันควรจะต้อง plan เรื่องนี้ด้วยจริงๆครับไม่งั้นเราไปถึงหน้างานเราคือแบบคือตอนที่เบลไปลาวแล้วเบลแบบคลานออกมาจากห้องน้ำมาที่แบบท้องเสียแล้วก็แบบอาเจียนหนักมากอะคือตอนนั้นรู้เลยว่าความรู้เรื่องโรงพยาบาลที่หลวงพระบางคือต่ำมากหมายถึงว่าเราไม่รู้เลยว่ามันต้องไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็คือหลังจากที่กลับจากหลวงพระบางครั้งนั้นน่ะเวลาไปเที่ยวที่ไหนเบลก็จะศึกษาก่อนเลยว่าโอเคไปญี่ปุ่นเคสที่ญี่ปุ่นเนี่ยเข้าโรงพยาบาลยากมากแต่มันมีวิธีไหนไหมที่เราจะได้ยามาหรือว่าเราจะต้องติดต่อใครต้องมีต้องไปยังไงก็คือหาวิธีการเลยหรือไปยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเรื่องโรงพยาบาลเป็นสิ่งที่เราหาเพิ่มครับจริงๆอ่ะเบลคิดว่าเรา plan trip แล้วเรา plan trip ได้ ให้เรา plan เรื่อง accident ไว้ด้วยอีกนิดนึงอีกอีก part หนึ่งอ่ะเบลคิดว่ามันจะดีมากๆสำหรับการท่องเที่ยวของเรา รวมถึงเรื่องของคนไทยในต่างแดนด้วยนะครับ ที่บางทีอ่ะเราต้องการจะติดต่อกงสุลหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินใด ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่เราทำได้แล้วอ่ะต้องเป็นหน่วยงานเข้ามาช่วยหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเข้ามาช่วยอ่ะคืออันเนี้ยมันจะช่วยได้มากอ๋อครับผมจริงๆอ่ะเบลเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับทำ TikTok ก็มีให้เบลรีวิวก็ทำคอนเทนต์ที่กับการท่องเที่ยวด้วย เวลาที่ไปต่างประเทศหรือว่าท่องเที่ยวในไทยก็ทำครับ วันนี้อินฟลูเอนเซอร์เยอะมาก แล้วก็มีคนที่อยากจะอยากเที่ยวตามอินฟลูเอนเซอร์เยอะมาก แต่ในมุมของความปลอดภัยรวมถึงแอปพลิเคชันที่มันควรจะมีติดเครื่องแบบนี้เบลคิดว่าเราควรจะโฟกัสแล้วก็ควรจะมีติดเครื่องสักหน่อยอ่ะแล้วดาวน์โหลดฟรีด้วยนะครับอินฟลูก็ควรจะมีหรือว่าคนที่จะเที่ยวตามอินฟลูก็ควรจะมีครับนิดนึงอย่าเที่ยวตามอินฟลูโดยที่ไม่หาข้อมูลเพิ่มเติมนะทุกคนบางทีอินฟลูพาไปเที่ยวเนี่ยมันจะมีแต่มุมที่มัน smooth มุมที่ไม่ smooth มุมที่เป็นแบบโอ้โหปัญหาร้อยแปดอ่ะบางทีมันไม่ถูกเปิดเผยออกมา ก็อินฟลูก็เหมือนเหมือนสื่อสื่อหนึ่งเนาะที่เราต้องใช้วิจารณญาณในการเสพด้วย แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมครับ จริงๆ เวลาที่เราทำคอนเทนต์ในมุมของของอินฟลูเอนเซอร์ครับก็พยายามที่จะให้มุมมองของการที่เฮ้ยมันไม่ได้สวยหรูแบบนี้นะ มันมีมุม dark เบื้องหลังด้วยมีมุมที่คุณต้องเจอปัญหาด้วย เดี๋ยวนี้เวลาอินฟลูเอนเซอร์ทำคอนเทนต์แบบนี้ก็จะได้รับความนิยมมากขึ้นด้วยเนาะแต่บางคนเขาอาจจะไม่ได้ทำหรือบางคอนเทนต์คุณอาจจะไม่เห็นเบลก็อยากให้ทุกคนที่เป็นแบบคนที่เสพคอนเทนต์จากอินฟลูเอนเซอร์ก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมจริงๆ หรือไม่ก็โหลดแอปพลิเคชันที่ช่วยเราได้แบบที่ไม่ต้องรอให้อินฟลูเอนเซอร์ช่วยแบบนี้นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN